ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด และทีมงานรายการตี๋อ้วนชวนหิว รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว อร่อยสุดเขตวันนี้เรามาที่เขตพระนครครับมนต์ขลังของกรุงเก่าบรรยากาศสถานที่สุดคลาสสิก ด้วยความงามรอบเกาะรัตนโกสินทร์อย่างวัดพระแก้วเสาชิงช้าหรือจะมาสักการะที่ศาลเจ้าพ่อเสือคึกคักกับแหล่งช้อปปิ้งถนนข้าวสารโอ้โหชมพู่เพียบเฮ้ยไม่ใช่ฝรั่งแต่ถ้าพูดถึงร้านอร่อยแล้วก็เมนูทานง่ายๆต้องราดหน้ายอดผักสูตร 40 ปีที่ขึ้นชื่อเรื่องหมูหมักน้ำราดหน้าที่เข้มข้นแต่ถ้าชอบกระเพาะปลาร้านนี้เลยครับมิตรโภชนาใครๆก็รู้จักหรือจะหาของทานเล่นเคี้ยวเพลินๆแนะนำเลยครับเผือกหิมะแต่วันนี้ร้านอร่อยสุดเขตเรายกให้ร้านนี้ครับมิตรโกหย่วนร้านเก่าแก่ที่เปิดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 โอ้โหว้าวว้าวจะมีเมนูผูกมิตรอะไรบ้างวันนี้รู้กันแน่นอนอร่อยสุดเขต ช่วงอร่อยสุดเขต สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่ 1
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบ
สวัสดีครับพี่
ร้านนี้ดูคลาสสิกมาก
ครับ
นะฮะก็คือไม่ต้องตกแต่งอะไรแล้วนะผมว่า
ไม่ต้องแล้วครับ
แบบนี้มันดูแบบว่าร่วมสมัยไปเรื่อยๆ
มาเดิมๆใช่ครับ
กี่ปีแล้วฮะ
ร้านนี้ก็ประมาณน่าจะเกิน70 ปีแล้วครับ
โอ้ตั้งแต่ปลายรัชกาลที่ 5ตั้งแต่สมัยรุ่นไหนครับ
ใช่ครับ รุ่นของอากงครับรุ่นคุณปู่ครับผม
อากงมาจากเมืองจีนใช่ไหมฮะ
ครับมาลงเรือที่อยุธยา
ครับ
แล้วเปิดร้านอาหารอยู่ที่อยุธยาแล้วก็ทำอาหารในกรมทหารแล้วพอมีพ่อผมถึงจะเข้ามากรุงเทพ
แล้วเมื่อก่อนเปิดอยู่ตรงไหนฮะ
เปิดอยู่ฝั่งตรงข้ามครับกทมขยายปุ๊บถึงได้ย้ายเข้ามาฝั่งนี้
เมื่อก่อนไม่ได้ชื่อมิตรโกหยวน
ไม่ใช่ครับชื่อร้านนายฮงครับ
นายหงโกหยวนนี่เป็นชื่อคุณพ่อ
ชื่อพ่อครับ
อ๋อ
มิตรก็เป็นเพื่อนของคุณพ่อมิตรโกหยวนมากินกันมาจอยกันครับ
มากินกัน เข้ามาในร้านเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดดูภาพเก่าๆในร้านเนี่ยจะเห็นว่ามันมีเขาเรียกว่าบอกความทรงจำหลายๆอย่างอย่างเช่นหนังสือวิสนิวอันนั้นคือหนังสือพิมพ์ในอดีต
ครับ ในอดีตครับผม
แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยคนเขาเรียกคนโบราณเขาชอบเล่นม้า
ใช่ครับ
ก็จะมีวินมีเพลสใช่ไหมฮะแล้วก็อันนั้นเป็นภาพคุณพ่อเหรอ
ใช่ครับ ภาพพ่อกับแม่ครับผม
อ๋อเหรอโอ้โหดูหล่อดูเซ็กซี่สวยงามใครวาดให้อะฮะ
ครับ ครับ ตั้งแต่ตอนนั้นที่มีโรงหนังพาราไดซ์ก็น่าจะเป็นพวก
ทำโปสเตอร์หนัง
ทำโปสเตอร์หนังเวียโปสเตอร์อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อเขาวาดให้
เขาวาดให้เขียนเมนูให้
นะ แล้วก็จะมีป้ายอันหนึ่งที่เป็นป้ายโบราณ
ใช่ครับ
เนี่ยที่เขียนบิ๊กสเต็ก10 บาทสลัดเนื้อสัน10 บาทอันนี้ไม่ใช่ราคานี้นะ
ครับ ไม่ใช่ครับผม
เขาโชว์ให้ดูว่ามันเป็นป้ายโบราณแต่ราคาเนี่ยเป็นปัจจุบันแล้วไม่ใช่มาเห็นอันนี้สั่งใหญ่เลย
ใช่ครับ ราคาเป็นปัจจุบันแล้ว ต่างใหญ่ ฝรั่งมาเห็นตกใจเลยครับครับ
ก็ตกใจนึกว่าโอ้ย10บาทเองเหรอจริงๆแล้วมันเป็นป้ายที่เขาแบบว่า
ว่าทำไมถูกจังร้านนี้
display ไว้คือไว้โชว์ทีนี้มาพูดถึงอาหารร้านนี้บ้างมิตรโกหย่วนถ้าเกิดใครไม่เคยมาทานนี่ผมแนะนำเลยนะที่นี่เขาจะมีอาหารอย่างเห็นพี่เจี๊ยบเล่าคุณปรีดีใช่ไหม
ครับ
คุณปรีดีพนมยงค์ก็ให้สูตรไว้
ครับก็ตอนนั้นเป็นเพื่อนกับอากงผมอยู่ที่อยุธยาท่านกลับมาจากเมืองนอกแล้วเข้ามาในกรมทหาร
ครับ อ่า
ก็สอนเกี่ยวกับพวกสตูลิ้นสเต็กหมู
อ่า
สลัดหมูสลัดเนื้อสลัดไก่เงี้ยอาหารสไตล์ฝรั่งนะเขากลับมาจากใช่ครับ
อ๋อ คือสอนไปให้
ปู่ผมก็นำมาทำประยุกต์เข้ากับอาหารจีนไหหลำ
อ๋อ อ่า
มันก็เลย
เป็นที่นิยมเลย
เป็นที่นิยมเลย
มีอาหารอะไรบ้างครับที่เขาเรียกว่าเป็น signature ของร้านเราที่ต้องมาทาน
ผัดหมี่กรอบ
ผัดหมี่กรอบ
ผัดโป๊ยเซียนนี่มาจาก ไหหลำ
อ่า
ปลากระพงผัดขึ้นช่ายนี่ไหหลำ
อ่า
แล้วก็ไข่ยัดไส้
อ่า
ข้างในไส้จะมีหมูมีหัวหอมใหญ่ถั่วลันเตาอะไรเงี้ยสไตล์ไหหลำส่วน
อ๋อ
สลัดสตูสเต็กก็จะเป็นสไตล์ออกฝรั่งฝรั่งหน่อย
พวกนี้นี่ขายตั้งแต่ในอดีตแล้ว
ใช่
จนมาถึงปัจจุบันนี้
ตั้งแต่รุ่นปู่มาจนถึงปัจจุบัน
ตั้งแต่รุ่นปู่เลยแต่ที่เขาบอกว่าพลาดไม่ได้คือหมี่กรอบร5ใช่ไหม
มีกรอบรอ
อันนี้ก็คือขายอยู่เป็นประจำเลยทีนี้อย่างพวกราคาล่ะ
ขาย ครับ
ในปัจจุบันเนี่ย10 บาท20 บาทปัจจุบันนี้ราคาเท่าไหร่แล้วยังหมี่กรอบร5
มีกรอบก็80 บาท
โอ้โหนึกว่าแพงนึกตั้งนานมาแล้วครับอาหารที่ผม request ไปนะครับคุณผู้ชมก็คือขอให้ร้านทำให้แล้วก็เป็นอาหารที่คุณผู้ชมน่าจะมารับประทานมีเมนูอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น ของดีของร้านนี้ซึ่งมาแล้วต้องทานอย่างสตูลิ้นวัวหอยแครงลวกหมี่กรอบร5ผัดโป๊ยเซียนนี่ผัดโป๊ยเซียนนี่หอมมากโรยพริกไทยซะหน่อย ขอลองก่อนนะ เขาผัดวุ้นเส้นอะไรได้เข้าน้ำเข้าเนื้อคนที่เคยมาชิมเนี่ยบอกผมว่าต้องลองสั่งผัดโป๊ยเซียนนะเป็นอาหารที่กินง่ายแล้วก็คนสูงอายุเนี่ยชอบนะ หอมคือเป็นผัดโป๊ยเซียนที่หอมกลิ่นกระทะหอมน้ำมันงาหอมแบบอบอวนอุ้ยอร่อยนะผมว่าไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้นะกินเปล่าๆก็อร่อยละ สตูลิ้นวัวครับอันนี้ของดังร้านนี้เลยถามว่าดังขนาดไหนคิดดูคนที่มากินต้องตะโกนสั่งสตูลิ้นวัวดังไหมล่ะ กลางๆกำลังดีไม่จัดเกินไปกลมกล่อมแต่ว่าอันนี้เราถ่ายทำมาทิ้งไว้นานมันเลยเหนียวนิดนึงแต่จริงๆมันจะไม่เหนียวขนาดนี้นะ หมี่กรอบแนะนำว่าเวลาทานเนี่ยถ้าชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวก่อนได้แล้วการทานหมี่กรอบที่ถูกต้องเนี่ยผมแนะนำเลยคือจับจานไว้แล้วก็ตักเพราะถ้าไม่จับนะแกลกรั่วประจำเมื่อก่อนกินหมี่กรอบนะเหลืออยู่แต่ที่ช้อนที่เหลือหล่นพื้น <laughs> อยากห่อกลับบ้านอร่อยรสชาติดีตอนนี้จะมาชิมที่ตรงบีบมะนาวหน่อยเมื่อกี้ตรงที่ไม่ได้บีบมะนาวเนี่ยมันก็มีความเผ็ดด้วยนะมีหลากรสในคำเดียวกันแต่พอบีบมะนาว เข้าไปตัดได้ความเปรี้ยวหอมอ่ะชอบร้านนี้อย่างหนึ่งคือกับข้าวเขาผัดมาแล้วมันหอมดีอย่างตัวหมี่กรอบนี่ร้านนี้พอกินไปปุ๊บจะแปลกใจว่าทำไมหมี่กรอบมันเผ็ดมีรสชาติเผ็ดหมี่กรอบเขานอกจากจะหวานกลมกล่อมแล้วได้3รสแล้วแต่ว่ามีรสชาติเผ็ดอยู่ด้วยทำให้เรายิ่งกินยิ่งอร่อย หอยแครงบอกร้านนี้หอยแครงเขาก็ขึ้นชื่อมากลวกกำลังดีชิมกับน้ำจิ้มอย่างนี้ แถวเสาชิงช้าแค่นี้ไม่ไกลมาเลยเรียกได้ว่าคนชอบกินหอยแครงนี่หยุดไม่ได้ตัวต่อตัว ตัวต่อตัวเอาล่ะคุณผู้ชมครับลองแวะมาทานนะเขตพระนครมีของอร่อยเยอะแต่วันนี้ผมแนะนำมิตรโกหย่วนไม่ผิดหวัง มาเขตพระนครนะครับคุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลยร้านนี้เราแนะนำเลยนะครับมิตรโกหย่วนอยู่ตรงไหนครับพี่เจี๊ยบ
อยู่ตรงข้ามศาลาว่าการกรุงเทพถนนดินสอครับผม
เปิดกี่โมงครับ
เปิด 11 โมงเช้าปิดบ่าย 2แล้วก็ 4 โมงเย็นปิด 4 ทุ่มเปิด 2 รอบครับผม
มาทานเลยคุณผู้ชมนักการเมืองผู้ว่านี่มาทานให้ทุกคน
ใช่ครับ
นะฮะวันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบโดยง่วนสุนนะครับแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งนะครับมอบไปทางร้านเอาไว้ใช้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ